โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับมารับชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยเนาะ ก็อ่า มาทำคลิปซะหน่อยนะ เออ เดี๋ยวไม่มีอะไรลงนะครับ เพราะช่วงนี้ผมจะอ่างด stream เกมนี้ไปสักพักนะครับ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเนาะ ก็จะมาอัปเดตนะครับ อัปเดต patch นั่นเองเนาะ สองจุดสี่จุดสาม นะครับ ก็บวกหนึ่งฮีโร่แล้วก็ อ่าด่าน ความทรงจำนะครับ เมอรี่เนาะ Memory นะครับ เปลี่ยนเนาะ เป็นด่านที่สร้างเสานะครับ จะรั่วกับเพลงจริงๆเลย อ่ะเดี๋ยวลดเสียงเพลงลง นี่ครับ เป็นด่านนี้เนาะ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ ด่านนี้ ก็วิธีเล่นก็ง่ายๆเนาะ อัพ speed เป็นห้าร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็สร้าง อ่ะ แถวแรกนะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ บวกหนึ่งฮีโร่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ถามว่า ได้มาได้ไงนะครับ ก็กด reset ตรงนี้นะครับ อ่า รู้สึกจะ reset ได้ตลอดนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกมานะครับ แบบนี้เนาะ มันขึ้น summon ฟรีอย่างนี้นะครับ อ่า แนะนำเนาะ เอาตัวปืนออกนะครับ มันบวกวิ่งนะ ไม่มีประโยชน์ เนี่ย อย่างตัวพวกนี้ยังมีบวกเลือด แถมมานิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ย อันนี้ก็บวก critical นะครับ จริงอีลุงก็น่าจะไม่ได้เหมือนกันนะ ดูดิ ท้าวิ่งด้วยความไวสูง แบบสิบสองใกล้จะมาแล้วล่ะ เพราะว่ามันเหลืออีกตัวหนึ่งที่ summon นะ อ่ะ สร้างความเสียหาย Attack Minion อะ ไฟ to Master สิบห้าวิ แปดสิบสาม of Master Attack ทุกๆสิบห้าวิจะปล่อยไฟเหรอ ทำ damage แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ของเรานะครับ cooldown สี่สิบวิ อ่ะ โบนัสติดตัวนะ เป็น damage เลือดนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ ดีกว่าตัวพวกนี้ด้วยซ้ำนะครับ ก็คือได้เลือดกับได้โจมตีนะครับ เลือด ห้าสิบห้า เป็น ห้าสิบเจ็ด นะครับ อัพจากเวลหนึ่งเป็นเวลสามสิบเนาะ ได้เลือดเพิ่มมาอีกสามล้านนะครับ แนะนำเลย ผิดอัน อ่ะ นี่นะครับ แปลงร่างเป็นมังกรแล้วก็ยิง อ่า เป็น damage โอ้ เดี๋ยวดูหน่อย damage อะไร อ่า นี่ไง ยิงไปเรื่อยๆ นัดละ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สิบห้า วินาที cooldown สี่สิบ วินะครับ ก็นึกว่ายิงตลอด เดี๋ยวขอดู damage หน่อยนะครับ damage เขาเท่าไหร่ ตอนนี้ เอ ที เค ผม สามพัน นะครับ สามพันสองร้อย เนาะ อืม อ่ะ ยิงไกลอยู่นะ ก็ไม่ได้แรงมากนะครับ น่าจะประมาณ สามแสน ไม่ สามแสน ก็ สามล้านนะครับ อืม เอาเป็นว่า อัพเลเวล เอา stack ตรงนี้ก็พอนะครับ <laughs> stat ค่อนข้างดีนะ เอามาใช้งานจริงไม่ค่อยได้นะครับ โอเค ก็ อ่ะ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือ Discord อ่า ไปทางไหนละ จากผู้พัฒนานะ Hello Evening นะครับ อ่า เนื้อความประมาณว่า ชั้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ มันยากเกินไปนะครับ สำหรับผู้เล่นสายฟรี นี่ไง Free to play นะครับ แล้วก็ผู้เล่นสายเติม บางคนก็ยังไม่ผ่านนะครับ ก็ไม่เชิงว่าไม่ผ่านแล้วครับ มันใช้เวลานานเกินไปครับเดฟ อ่า ช่วยปรับเลือดตรงเว็บ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ กล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ อะ ปรับให้มันเหลือสักหนึ่ง trillion ครับ เชื่อผมเถอะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ไม่ใช่เรื่องยากนะ อ่า แล้วก็เขาจะปรับเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็คือตีกล่องเหมือนเดิมนะฮะ กล่อง สอง trillion นะ อุปราเจ้า ผมลองตีดูแล้วนะครับ ผม damage อยู่ สี่ร้อย ล้านเนาะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ อ่า ไปคนเดียวนะ ไม่มีคนไปด้วยก็คือไม่มี อ่ะ นินจาลัดช็อตอะ เออ ประมาณนั้น อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็จะอัปเดตหน้านะครับ จากดาบหอ ต้องผ่าน หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ จะเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เนาะ จริงๆเหลือร้อยห้าสิบก็ได้อะ ตีกล่องผ่านก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงนะครับ เขาคิดอะไรอยู่มัน เขาคิดอะไรอยู่ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคประมาณนี้เนาะ ก็คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับ มาอัปเดตข่าวสารให้รับชมเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ